สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็มาอยู่กับแขกรับเชิญคุณมีนนะครับ
แขกรับเชิญครับ
คุณมีนครับ ผมขึ้นมา
ตามกูมาดิเฮ้ย
คุณมีนอยู่ไหนล่ะ
กูอยู่ข้างล่าง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมรีบไปครับ
ไอ้กูส่งสัญญาณ
ครับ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  ไหน
ไอ้จะเฟอร์อยู่
เอาจะแล้วจะแล้วครับจะแล้ว อย่านะ อย่านะครับ จะขึ้นวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูบังไม่ขึ้น
นี่ โอเคครับ ขึ้นมาเลย ขึ้นมาดิ เฮ้ย
อ่าโอเคครับ แต่วันนี้เราจะมาเต้นกับนันเดอร์ไซโต
โอเปิลกัมนัสตาเอ เอายังไม่ใช่ครับ ไอ้มีน กูเกือบตาย
รู้
เอาไปกินบ้าง
แต่ไม่อยากจะพูดมึงต้องตาย
โดนระเบิดตาย
โอเค มา บอยบอ
อยู่ไหนล่ะ
อยู่ตรงที่กูตาย กูกำลังจะตาย
ผมเจอแล้ว คุณอย่ามา spoil ขอร้อง คุณอย่ามา spoil ผม
จะมา spoil คลิปกู
ถ้าคุณ spoil นะ ผมจะยิงคุณให้ดิ้นเหมือนผีก้องกอยเลย
กู spoil แล้ว
เอ้ยคุณมีมอยู่นี่อย่าเล่นอย่างนี้ นี่มาอัดคลิปเร็วอยู่ไหนเนี่ย
ทำไม อุ้ยอ่ะ ปากเป็ด ไม่รู้เลย
ตาคารูเลยดูดิเนี่ยตูดกระดงโอ้โห ไม่เคยเห็นคนตูดแหลมขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิตนี้
สวัสดีครับ
เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะ
ไอ้บิน
เฮีย
ขอโทษ ก็มึงวิ่งมาไม่สู้ไม่เสียงเลย
ไอ้กูกำลังไปหามึงนะเว้ย
กูรู้แล้วเว้ย
ไอ้หาย
อ้าว ก็กูสัญญาณให้มึงรู้ว่าเออกูรู้ว่ามึงมาแล้ว อยู่นี่อยู่นี่จะยิงกูทำไมล่ะ โอ๊ย คุณมีน
ตอนโอ้ย
เล่นมีดกันดีกว่า เล่นมีดกันดีกว่าไหม
ครับครับ
เอามีดนะมีดนะ
ครับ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  มาเลยบอย มา ต้องกลับมานะ
กูหามึงไม่เจอเนี่ย อยู่ไหนวะ
เป็นเห็นต้มยำที่อยู่หลังมึงอ่ะ
อยู่เนี่ย
ไอ้ห่าไอ้เหี้ยอย่าใช้ปืน
อ้าวอะไรอ่ะ
กูใช้ปืนหาพ่อ
อ่ะกูไม่ใช้ก็ได้ อ่ะใช้มีดแล้วนะ
ไม่ทันแล้วล่ะ
อ่ะ
เอาเหี้ยจบ
ก็กูใช้มีดอ่ะ
มามึงตาย มามึงอยู่ไหน ฮะ อยู่ไหนอะไอ้ขโมย ไปออกมา ไอ้มึงเจ็บมึงไอ้หาย มึงมันก็จะเปิดเฮ้ยเปิด
เหมือนแมงมุมมากเลยอะ
อ๋อ หากู
เหมือนแมงมุมมากเลย
มาดูดิว่ามึงจะชนะกูได้หรือเปล่า
แน่นอนครับไม่ต้องกลัว อยู่ที่ว่าคุณมีนจะกล้าพอหรือเปล่า
มามึงหากูไม่เจอหรอก
ทำไมกูถามมึงเจอมึงวิ่งอยู่มึงเหี้ยรอบนั้นอะ
<laughs> ไหน
นั่นน่ะ
บอกยิงส่งคะแนนให้ดูก่อนดิ
<laughs> ไม่บอกว่ากูไม่บอกว่ากูอยู่ไหน มึงอยากรู้เหรอมึงอยากรู้มึงตรงมา
รู้
ปาดำควยตรงนู้นนะไอ้มินกูอยู่ดิ
ฮะ
กูอยู่ดิไปไหน
ฮะ
กูอยู่ดิไปทำพ่อตรงนู้นน่ะไอ้สัตว์สปอยเหรอ
อยู่ไหนอะ
อ๋อมึงจะไปไหน
อยู่ไหนกูมองไม่เห็น
แล้วมึงจะไปไหนเล่า ไม่ ไอ้มิน กูอยู่นี่
มึง อยู่ไหน
มึงไปไหนเนี่ย
กูมองไม่เห็น
ไอ้มีนไอ้เวน
ไอ้จริงกูมองไม่เห็นนะเว้ย
มานี่ มึงยิงทำไมเล่า มาดิ
กูมองไม่เห็น อยู่ไหน
มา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 อยู่ไหนวะเอ้ยมึงมาดิ
มึงยิงกูดิ มึงยิงกูดิ กูรู้แหละ ไอ้สัส
โอ้ยเป็นหวัดเนี่ยมันช่างแบบ ยังไงอะ
เจ็บคอมีแค่นี้เก็บยาก
ทรมาน ทรมานเว้ยเจ็บคอบ้านป่องเลย
แฟบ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 
คุณมีอยู่ไหน
แฟบอยู่ครับ ในห้องน้ำ
อยู่ไหนล่ะ ห้องน้ำ แม็กไฟมีเกมห้องน้ำด้วยเหรอ
ผมกำลังหน้าสะบัดอยู่ เพิ่งยิงกูนะ ไอ้สัส
ไม่ได้มึงเขย่าระเบิดเหรอ ไอ้บ้า คนเหี้ยอะไรขยคนนี้
ไอ้ระเบิดมันระเบิดคามือ
คนเหี้ยอะไรเขย่าระเบิด ไม่เคยเจอ
จอ
อยู่ไหนเนี่ย
จอ วายวาย มากูเลย
มึงอยู่ไหนล่ะ
เลยกูจะบอกทำไม
อ้าว อยู่ไหนมีน
อยู่ ฐานมันเนี่ย อ๋อ เอามา ไอ้สัส เออ
มึง spoil คลิปพี่เอกกูอะ
ไม่ได้ spoil
กูรู้มึง spoil มึงอย่า
กูไม่ได้ spoil จริงๆ
มึงอย่ามา มึงอย่ามา มึงอย่ามาฮาร์ล็อกเกอร์ขอร้อง
อยู่ไหนเนี่ย
เอ้ย
อ้าว โอ้ยควายตายข้างบน
ไอ้เหี้ยยิงตัวตายเลย
ไอ้ห่าหายตัว หากูไม่เจอหรอก
กูหามึงเจอ
หายตัวอยู่มีความ
เนี่ยกูเจอมึงแล้ว อุ้ย โดนยิงอีกแล้ว
เจอแต่โดนฆ่า
อะไรนะ
ไปนู่นเลยไป
ไปไหนครับ จะให้ผมไปไหน
ไปหาแม่
ผมไปแน่ ไม่ต้องห่วงครับ
แทบแม่แล้วค่อยไป เอาเรื่องอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
เจอ
ผมต้องเอาชีวิตรอด
กูปะล่ะ
ฮะ
เจอกูปะล่ะ
อะไรเจออะไร
มาเฮ้ยเอาไปจี้ เฮ้ยเย่เออ
เอ้า ไอ้ควายเอ้ย
รู้แล้วไอ้ไม้อยู่ตรงไหน
มึงอยู่ไหน
ฮะ
แล้วมึงจะวิ่งไปไหนอะ
ไม่ได้เด็กหรอก
เนี่ยนะไม่ได้แดก
มึงมึงยิงกูไม่โดนหรอกกูกูเป็นนักหลบ เนี่ย
ทีเดียวโดนเลยสัตว์
ยิงไม่โดนแต่ฟันไม่โดนนี่อ่ะ มาเจอเบอร์เซอร์เกอร์ ว้าว ไปไหม เอาดิ เอาไหม ไปนอนตรงนั้น ไอ้ไหมอยู่ป่ะ เฮ้ย ไอ้ไหม ไอ้ไหม
ครับ ครับ
เออ มึงไปทำอะไรตรงนั้น
มึงปลายเหี้ยอะไรตอนกูตายเลยฮะ
ไอ้ห่าเอ้ย เอาไปไหม ตกกันทำไม เฮ้ยเนี่ยลบลบลบ
มึงหลบไม่พ้นหรอก
ขึ้นมาหากูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยมด อย่าพึ่งนะ ขอให้ตัวเองทำอะไรแป๊บไอ้เหี้ย
กูไม่ให้มึงทำอะไรทั้งนั้นแหละ มึงมาสปอย มีดกูดีกว่าไหม
ออกมาละ
เอาไปละสัตว์
ใช้ปืนนะใช้ปืนทุบอะ
มึงอยู่ไหน
อีสัตว์ มามึง เอ เค กู เอ เค ได้
มาเหอะมาเหอะไอของเอเคอะ เจอ Swanton Bomb กูก็รู้เดี๋ยวก็จบ
แต่มึงจะ อาร์ พี จี กูเดี๋ยวมึงก็จบ
เดี๋ยวกูเอา Swanton Bomb กูก่อน
โอ้ยเหี้ยเกือบ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
<laughs>
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย